สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงมีรถมอเตอร์ไซค์ในฝัน เป็นรถซูเปอร์ไบค์อย่างแบรนด์ยุโรป BMW S1000RR หรือเจ้าฉลามตัวแรงที่จัดเต็มเทคโนโลยี แต่ทว่า S1000RR นั้นมันมีค่าตัวที่แสนแพง เหยียบล้านบาทเลยทีเดียว นั่นจึงอาจจะทำให้ใครหลายคนไม่สามารถครอบครองมันได้ อีกทั้งมันยังเป็นรถที่มีสมรรถนะสูง จึงไม่ค่อยเหมาะที่จะนำมาขี่บนท้องถนน หรือใช้ในชีวิตประจำวันเท่าใดนัก แล้วจะเป็นเช่นไร เมื่อมีรถจีนที่ถอดแบบมาจาก S1000RR แต่ทำการย่อส่วนมันให้เป็นรถ Entry Bike โดยยังคงรูปลักษณ์ดีไซน์ของ S1000RR เอาไว้ จนเราเนี่ยอาจจะเรียกมันว่าฉลามจีนลดไซส์ย่อเหลือ 2 สูบ และรถคันนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็คือ Moto S450RR ที่แค่มองเผินๆเนี่ยเราก็รู้ได้ทันทีเลยครับว่ามันได้รับแรงบันดาลใจ มันถอดแบบออกมาจาก BMW S1000RR อย่างแน่นอน ทั้งในส่วนของสีที่เลือกใช้เนี่ยก็เป็นสี tricolor ขาวแดงน้ำเงิน และยังมาพร้อมสติกเกอร์รุ่น RR อีกด้วย รวมไปถึงชิ้น fairing ทางด้านหน้าเนี่ยก็ถูกทำเส้นสายให้เหมือนกับช่อง ram air ที่อยู่ตรงกลาง และชุด fairing ด้านข้างก็มีการเว้าช่องระบายอากาศแบบครีบฉลามเอาไว้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแรงบันดาลใจของ S450RR มันไม่ได้ถอดแบบมาจาก S1000RR เพียงคันเดียวครับ เพราะหากเพื่อนๆเนี่ยสังเกตรายละเอียดในส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะพบว่ามันยังได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถอีกหลายรุ่นเช่นเดียวกัน ทั้งในส่วนของไฟหน้าที่เป็นแบบโคมโปรเจคเตอร์ซ่อนไว้ทางด้านในแนว fairing ด้านข้าง บวกกับแถบไฟ LED ที่อยู่ตรง fairing ด้านหน้านั้น ดูปุ๊บผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรู้เลยว่ามันยกรูปแบบมาจาก Yamaha YZF R6 หรือแม้แต่ชุดบั้นท้ายรวมไปถึงไฟท้าย ก็เรียกได้ว่ายกเบ้ามาจาก Ninja 300 Z300 เลยก็ว่าได้ สวิตช์ไฟทางขวาก็มาจาก CBR 300R สวิตช์ไฟซ้ายเนี่ยก็แอบคล้ายกับรถ BMW หลายรุ่น ส่วนชุดล้อเนี่ยก็ดูเหมือนจะหยิบยกมาจาก Benelli TNT 300 นอกจากนั้น S450RR คันนี้ก็มีการเพิ่มในเรื่องของฟังก์ชันให้ครบครันมากขึ้น ทั้งในส่วนของมือเบรกมือคลัตช์ที่สามารถปรับระดับได้ รวมไปถึงท่อไอเสียที่มีชิ้นข้อปลายและกาดกันร้อนที่ทำลายแบบเคฟลาให้มันดูสปอร์ตและดุดันยิ่งขึ้น ส่วนออปชั่นเทคโนโลยีที่น่าสนใจอื่นๆอีก ก็ได้แก่ชุดมาตรวัดที่เป็นแบบจอสี LCD โช้คอัพหน้าก็ให้มาแบบ Upside Down เบรกหน้าให้มาเป็นแบบจานดิสคู่ มาพร้อมปั๊มคาลิปเปอร์ radial mount 4 ลูกสูบ รวมไปถึงระบบเบรกก็มาพร้อม ABS แบบ Dual Channel สำหรับหัวใจสำคัญนั้นก็คือขุมพลังเครื่องยนต์ ที่ลดทอนลงมาเหลือ 2 สูบเรียง ความจุ 450 ซีซี มันสามารถสร้างกำลังได้ 24 แรงม้า และแรงบิด 22 นิวตันเมตร ที่รอบ 7,000 รอบต่อนาที ทั้งในส่วนของแรงม้าและแรงบิด หากดูตัวเลขพละกำลังตรงนี้แล้ว เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวเลขระดับนี้เนี่ย มันมีกำลังพอๆกับรถเครื่องยนต์สูบเดียวในพิกัด 200 ซีซี แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยของเจ้า Moto S450RR คันนี้ ก็คือราคาค่าตัวของมันครับ เพราะว่าถูกคิดเป็นเงินไทยเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ราวๆ 67,000 บาทเท่านั้น ซึ่งราคานี้ผมเชื่อว่านักบิดมอเตอร์ไซค์หลายคนเนี่ยสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้อย่างแน่นอน เพราะว่าพี่ฉลาม BMW S1000RR เนี่ย มันมีราคาค่าตัวแพงขนาดที่คุณเนี่ยจะสามารถซื้อ S450RR คันนี้ได้ถึง 15 คันเลยครับ สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ขอฝากคุณผู้ชมทุกท่านติดตามเรากันด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของ facebook.com/motorival ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด See First เพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ในขณะที่ YouTube Channel MotoRival นี้ ก็ขออนุญาตฝากเพื่อนๆครับ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางเราครับ วันนี้ผมพล MotoRival ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ